สวัสดีจ้าพี่น้อง มึงมีที่ผ้าเมืองแอปเปิลต้นนี่จ้ะพี่น้อง แอปเปิลต้นนี่เนี่ยที่ใบเกลี้ยงๆนี่บ่แม่นหยังเด้อจ้ะพี่น้องกวางเขามากินจ้ะ กวางเขามากินเนาะจ้ะเนาะมึงใบเขาใบล่างเขาจะ ประมาณนี้เลยจ้ะ ใบล่างโดนกวาง กินจ้ะพี่น้องเห็นบ่ เกลี้ยงเขาแบบ เขามากินบัดนี้ลูกที่บ่ทันได้กินเนี่ยเดี๋ยวเขาก็กินลูกจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ยังบ่ได้กินลูกเพราะว่าลูกเขายังบ่ทันได้สุกจ้ะ ลูกเขายังไม่สุกก็เลยยังไม่ได้กิน รอให้สุกอีกนิดนึงก่อน แต่ดกมากเลยค่ะ ลูกใหญ่สวยด้วย ดก แอปเปิลต้นนี้ลูกจะ ดกจ้ะพี่น้องแล้วก็หน่วยงาม ปีสองปีที่แล้ว อ่า หมีมากินเนาะจ้ะเนาะ หักกิ่งก้านเขาลงหมด บัดที่นี่ ก็พวกแม่ทิพย์ก็มาตัดกิ่งก้านที่เขาแบบว่าโดนหมีขึ้นแม่จ้ะ หมีขึ้นกินทั้งต้นนะ หัก เพิ่งจะมีแบบว่าปีนี้เพิ่งจะมีแบบ มีเต็มต้นนี่เลยจ้ะ เพราะว่ากลับมาปกติเพราะว่าอันแม่ทิพย์ตัดต้นที่ ตัดกิ่งที่เขาหักลงแม่จะออกแล้วก็เขาแตกขึ้นใหม่จ้ะพี่น้อง โดนกวางกิน ใบ มึงทางหมองเขาย่างเข้าไปเด้อพี่น้องนี่ นี่หมองกวางเดินเข้าไปนะ เข้าไปใต้ต้นแม่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจังน้อยเขาก็สิกินเลยจ้ะเนี่ย เวลาไอ้ แอปเปิลเขาสุกเขาร่วงลงเขาก็สิมาหากินอยู่ตามต้นนี่จ้ะ ใต้ต้นแล้วก็ บาง กวางบางโตก็สิกินทั้งต้นจ้ะพี่น้อง แบบยื้อกินนะจ้ะ ยื้อกินทั้งต้นแต่ว่าตอนนี้เขายังพอได้กินปานใดเพราะว่า คือเมทิหวานพอได้สุก ก็เลยบ่ทันได้กินปานใดจ้ะพี่น้องมึงแต่ว่าดกจ้ะ ดกแอปเปิลต้นนี้ดกปีนี้ดก และลูกสวยด้วย ลูกสวย แล้วก็อยู่ต่ำพร้อมจ้ะพี่น้องอยู่ต่ำพร้อม ที่เขากินได้ง่ายๆอยู่ต่ำ ใบเขาก็จะโดนกินเกลี้ยงแล้วแถวเนี้ย พวกกุหลาบพวกอีหยังนี่ปลูกข้างนอกบ่ได้จ้ะพี่น้องเพราะว่ากวางกิน กวางบ้านแม่ทิพย์หลายจ้ะพี่น้องหลาย เนี่ยแหละเขานอนอยู่ข้างล่างนี่แหละ ในป่านี่แหละจ้ะ กวางหลาย และแอปเปิลเขาก็ดกด้วยอืม ลูกสวย ตอนนี้ก็ประมาณ แปดโมงกว่าจ้ะพี่น้องแปดโมงเช้าจ้ะ แดดยังไม่ขึ้นดีเท่าไหร่ วันนี้มีแดด แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล เริ่มจะสุกแล้วจ้าเดือนสิงหาและกลางเดือนสิงหาแล้วเริ่มจะสุกแล้ว แอปเปิ้ล สวยลูกสวยสวย แต่พวกแม่ทิพย์ก็บ่กินปานใดดอกจ้ะ มันหลายเกินไปมันเลยกลายเป็นแบบว่า บ่อยากกินอยู่จ้ะแต่ว่ากินน้อยมากนะ แอปเปิ้ลนี่จ้ะ กินนิดๆหน่อยๆ ส่วนมากจะเป็นสัตว์ ที่กิน ใบ ใบเกลี้ยงเลย โดนกินหมด ลูกสวย แล้วก็ ปล่อยธรรมชาติเป็นแอปเปิลธรรมชาติจ้ะพี่น้อง บ่มีแมลงเลยจ้ะพี่น้องบ่ค่อยมีหนอนมีหยังเลยจ้ะ ผลไม้ส่วนมากธรรมชาติถ้าเป็นบ้านเฮามันก็จะมีหนอนมีหยังเนาะจ้ะเนาะแต่นี่ไม่มีจ้ะ ไม่มีน้อยมากแทบไม่มีเลยจังซี้นะ นี่เลยจ้ะ <laughs> กวางแต่เขากินก็บ่ว่าเขาดอกจ้ะ เพราะว่าปกติก็เก็บไม่เขากินอยู่แล้วนะ ในสวนก็เก็บไม่เขากินอยู่แล้วนะแต่ว่าเพียงแต่ว่าอย่าหักต้นอย่าหักกิ่งก้านนะอย่าหักกิ่งเขา แต่ว่าถ้ากวางกินเขาบ่หักดอกจ้ะ แต่ถ้าเป็นหมีอะหักจ้ะพี่น้องเพราะว่าหมีเขาโตใหญ่ไหมจ้ะพี่น้อง กวางเขาแค่ยื้อกินซื่อๆเขาบ่หักแต่ว่าหมีหักแน่นอนจ้ะพี่น้อง พามึงแอปเปิลจะพามึง กวางกิน เหลือแต่กิ่งก้านจ้ะพี่น้องไปก่อนนะคะคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบายจ้า